แดงลงธงเขียวโบกสะบัดขอทีมงานจงโชคดีสามสองไป รุนแรงนะครับ โอ้ บังได้กับบังนั่นกันเนาะ
เจอแล้วเจอ
ระดับต่อไปนะครับ ดรสุภาพรหานสูงเนินนะครับศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พร้อมแล้วขึ้นฐานเลยนะครับศูนย์หนึ่งหนึ่งครับ
ไป ออกจากการคำดาบนะครับ การเดินทางบอถึงดวงดาว หนุ่มโตไหล บอสมคิดมัก
เป็นบั้งไฟของลูกหลานหลวงพ่อประยงนะครับ ศูนย์หนึ่งหนึ่งขึ้นฐานแล้วเลยนะครับถ้าท่านพร้อมนะครับ เป็นบั้งไฟแสนบั้งสุดท้ายในวันนี้นะครับ
ดาบขาดออกนะ
ครับ
คนสุดท้าย รอเวลาจริงครับ ลอยคะแนนพันไป ทางทีมงาน เพื่อทำดีที่สุดแล้วนะครับต้องขอกราบอภัยพี่น้องกำลังสูง
รอบั้งไฟล้านเป็นกำลังแต่งฐานนะครับ รอบั้งไฟแสนเลยอีกบั้งหนึ่งอยู่เด้อ
เดี๋ยวนะครับฝากกำลังเดียวครับ
ครับผมครับ ยังมีควันไหลลงมาอยู่ ได้อยู่อีกร้อยหนึ่ง
แล้วต่อไปก็ขยับเลยนะครับขยับเลย
ไฟล้านขึ้น
เป็นหน้าที่ของไฟลาน
ไฟล้านขึ้นแต่งฐานก่อนนะครับผูกเชือกอีกจักหนึ่ง
บังไฟเหลืออยู่สองบังนะครับบังไฟแสนหนึ่งบังไฟล้านหนึ่งบังพี่น้องที่มาเที่ยวมาชมงาน อุดหนุนกลุ่มประกาศในขายน้ำนะครับออนตอนแจนเข้าบ้าน
ฮัลโหล
บั้งไฟแสนศูนย์หนึ่งหนึ่ง ดรสุภาพรหานสูงเนิน ลูกหลานของหลวงพ่อประยง
ขยับเลยนะครับเพราะว่าผมไฟล้านใช้เวลานะครับขยับเลย
ถ้าท่านพร้อมขึ้นฐานแล้วนะครับ
เดี๋ยวรอเลยนะครับ บ่สูงนะบ้าง นี่ทีมงานเป็นกำลังไอ้นี่
ขยับเลยขยับเลยนะครับไฟแสนดอกสุดท้าย
อันนี้ ลงเนี่ยคนละ ครับบั้งไฟล้านกำลังแต่งฐานนะครับแต่ว่าไฟแสนเหลืออีกบั้งหนึง นี่
ทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับพื้นฟ้าน้ำเงินพื้นเดียว
กำลังแต่งพลุนะครับนี่ ผู้ใดอยากได้นะครับ
สองร้อยสิบคะแนนผ่านไป
สองร้อยสิบผ่านไป บ่สูงนะครับ
เส้นฟ้าขาวเส้นฟ้าขาวและบาง เดี๋ยวจากภายในประมาณ
โอ้นี่เด้
สี่ห้าวานะครับ
ข้างนี้ ซื้อเสาแล้ว
กระทบปลายไม่สูง
ตึงโป๊ะ
ตามลงมา
ตึงโป๊ะซื้อฐานพอดีนะครับเมื่อกี้ ไฟล้านกำลังลงนมนะครับ ตึงโป๊ะแล้ว สองร้อยสามสิบเจ็ด